สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูเปิ้ลนะคะ คุณครูประจำชั้นอนุบาลสองทับสองเด็กๆจำหน้าคุณครูเปิ้ลได้หรือเปล่า ยังจำกันได้ไหมคะ เด็กๆคะ วันนี้นะคะ คุณครูเปิ้ลมีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยล่ะค่ะ เป็นนิทานเกี่ยวกับ การดูแลตัวเองให้ปลอดภัยนะคะ ให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า หรือที่เราเรียกว่า ไวรัสโคโรนานั่นเอง เด็กๆคะพร้อมที่จะฟังนิทานคุณครูเปิ้ลแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เด็กๆนั่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอียงหูฟังตั้งใจฟังดีๆนะคะลูก เลย พูดจิ๋ว กับโรคโควิด สิบเก้า อ่า อันนี้เลย นี่นะคะ เปิ้ลจะอ่านให้ฟังนะลูกนะ พูดจิ๋วกับเด็กๆยืนอยู่ด้วยกันบนรถไฟฟ้า ไวรัสโคโรนาและไวรัสอีกหลายชนิดแพร่กระจายด้วยวิธีที่คล้ายๆกัน ฉันจะพาพวกเธอไปดูการแพร่กระจายว่ามันแพร่ได้อย่างไรกันนะ ก่อนที่จะไป เรามาใส่แว่นวิเศษก่อนจะได้มองเห็นไวรัสอ่าและสวมผ้าคลุมพิเศษด้วย จะได้ไม่มีใครเห็นพวกเธอยังไงล่ะ เราจะได้สังเกตคนอื่นๆได้สะดวกด้วยนะ ดูผู้หญิงคนนั้นสิคะ แป๋วแหววบอก เนี่ยผู้หญิงคนเนี้ย ผู้หญิงคนนั้นไอแคกแคก โอ้โห ไวรัสโคโรนาเกาะเต็มมือไปหมดเลย อ่า พี่ปกป้องพูด ผู้หญิงคนนั้นยกมือขึ้นจับราวเพื่อทรงตัวก่อนจะลงจากสถานีรถไป เป็นยังไงคะ เชื้อโรคเกาะอยู่ที่ราวแล้วนะลูก แล้วผู้ชายคนหนึ่งก็มาจับไวรัสที่ราวต่อ ก่อนจะยกมือขึ้นเกาคางของตัวเอง เออ อย่านะอย่า อย่าทำอย่างนั้นสิคะ ไวรัสเกาะที่หน้าเต็มไปหมดเลย แป๋วแหววพูด โอ๊ยตายแล้วทำยังไงดีล่ะเนี่ย ไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัยนี่เอง แคกแคกผู้ชายคนนั้นเริ่มไอแล้วค่ะ แล้วก็ไม่มีผ้าปิดปากด้วยนะ โชคดีนะที่เด็กคนนั้นใส่หน้ากาก ไวรัสทะลุผ่านหน้ากากเข้าไปในร่างกายไม่ได้ ผู้จิ๋วบอก แต่ต้องใส่หน้ากากอนามัยที่เหมาะสม มีให้เลือกหลายแบบเลยนะ ผู้จิ๋วอธิบายต่อ หน้ากากอนามัยทางการแพทย์แบบนี้นะคะ เด็กๆคะเรียกว่า หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ค่ะ มีสามชั้น ชั้นแรกคือชั้นในสุด ทำจากกระดาษใยสังเคราะห์ ชั้นกลางเป็นแผ่นกรองเชื้อโรค ชั้นนอกป้องกันของเหลวซึมผ่าน อ่า ส่วนหน้ากากแบบนี้นะคะ เรียกว่าหน้ากากคาร์บอน เห็นดำๆแบบนี้มีตั้งสี่ชั้นเลยนะคะ สามชั้นแรกเหมือนหน้ากากทางการแพทย์ แต่ชั้นที่สี่จะเคลือบด้วยถ่านช่วยกันกลิ่นจากสารเคมีได้ด้วยนะ และนี่อีกแบบหนึ่งเป็นหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าห้า มีประสิทธิภาพสูงป้องกันทั้งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และเชื้อโรคที่มีขนาดเล็กมาก ส่วนหน้ากากอนามัยอีกแบบหนึ่งคือ หน้ากากผ้า มีข้อดีคือซักได้ แต่ต้องใช้ผ้าที่มีเส้นใยเหมาะสมอากาศถ่ายเทได้สะดวก และป้องกันการซึมผ่านของละอองน้ำนอกจากหน้ากากผ้า หน้ากากอนามัยจะป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าไปในร่างกายของเราแล้ว ยังป้องกันไม่ให้ไวรัสหรือเชื้อโรค จากเรากระจายไปติดผู้อื่นด้วย มีประโยชน์สองต่อเลย เราไปเที่ยวที่อื่นกันดีกว่า ผู้จิ๋วบอก การล้างมือด้วยสบู่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าสู่ร่างกายได้ เราต้องถูสบู่เจ็ดขั้นตอนอย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีนะคะ หรือเท่ากับการร้องเพลง Happy Birthday จบสองรอบ เรามาดูกันนะคะเด็กๆค่ะ ขั้นตอนการล้างมือเจ็ดขั้นตอนทำได้ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆจำไว้ให้ดีนะลูกนะ ขั้นตอนที่หนึ่งนี่เลยค่ะ ถูฝ่ามือเข้าด้วยกันนะลูกนะ ขั้นตอนที่สอง ถูหลังมือและซอกนิ้ว ลืมบอกเลยค่ะเด็กๆค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะล้างมือ เด็กๆต้องกดสบู่ด้วยนะคะ อย่าลืมนะ กดสบู่ด้วย อ่าขั้นตอนที่สามนะคะ ถูฝ่ามือและซอกนิ้วค่ะ ขั้นตอนที่สี่ถูฝ่ามือด้วยหลังนิ้ว ขั้นตอนที่ห้าถูนิ้วโป้งนะคะ ขั้นตอนที่หกถูฝ่ามืออีกทีด้วยปลายนิ้ว และขั้นตอนที่เจ็ดถูรอบข้อมือนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ล้างฟองออกให้หมดนะลูกนะ เชื้อโรคจะได้หลุดออกไปนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆคะการล้างมือเจ็ดขั้นตอนไม่ยากเลย เด็กๆกลับไปที่บ้านของตัวเองนะคะ เด็กๆก็ไปล้างมือเจ็ดขั้นตอนด้วยตัวเองด้วยนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ อ่าเด็กๆขาเปลือกหุ้มไวรัสเนี่ยมันทำมาจากไขมัน สบู่จึงทำลายไวรัสได้อย่างหมดจด พวกมันจะทำร้ายมนุษย์ไม่ได้อีกต่อไป เด็กๆขามาดูหน้าตาของไวรัส มันจะมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆขามันน่ากลัวมากเลยนะลูกดูดีๆนะคะ เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นส่วนของไขมัน ส่วนตรงนี้จะเป็นสารพันธุกรรมที่แพร่กระจายนั่นเอง แต่ถ้ามันโดน สบู่เข้าไปใช่ไหมคะ สบู่จะกำจัดไขมันที่หุ้มไวรัสไว้ แล้วเข้าไปทำลายโครงสร้างไวรัส แล้วเชื้อไวรัสโคโรนาก็ตายลงไป ไม่สามารถที่จะแพร่กระจายได้ก็คือไหลลงไปในน้ำเลย กลายเป็นซากของไวรัสนั่นเอง อ่า นี่เอ๊ะแล้วถ้าเราอยู่บนรถไฟฟ้าล่ะ หรือว่าว่าเราอยู่ที่ที่ล้างมือไม่ได้เราจะทำยังไงคะ อ่า นี่เลย เด็กๆขาไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าไม่มีสบู่ เด็กๆก็ควรพกแอลกอฮอล์ติดตัวไว้ล้างมือแทนได้ จะเป็นแบบสเปรย์หรือเจลก็ได้ แต่ต้องมีแอลกอฮอล์ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถึงจะฆ่าไวรัสโคโรนาได้ อ่า เด็กๆขานิทานของเราก็จบลงแค่นี้ค่ะ เด็กๆขาก่อนที่เด็กๆจะรับประทานอาหาร เด็กก็ต้องล้างมือนะคะ ทำความสะอาดมือของเราให้สะอาด ไม่ให้มือเราเหนียว ไม่ให้มือเราดำ และเล็บของเด็กๆ เล็บเห็นไหมคะ เล็บของคุณครูเปิ้ลสั้นแล้วก็เป็นสีขาว นี่คือเล็บที่ไม่มีเชื้อโรค เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ตัดเล็บให้สั้นแล้วก็หมั่นล้างมือให้สะอาด ปราศจากโรค เชื้อโรคต่างๆ เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆนะคะ เป็นการบ้าน อัดคลิปวิดีโอ การล้างมือ เจ็ดขั้นตอนนะคะ ส่งมาที่ไลน์กลุ่ม ให้คุณครูเปิ้ลได้ดูด้วยว่าเด็กๆล้างมือเจ็ดขั้นตอนครบถูกต้องตามที่คุณครูเปิ้ลสอนไปหรือเปล่า โอเคไหมคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้คุณครูเปิ้ลขอตัวไปก่อนละ บ๊ายบาย